ตองลูก
อ้าวป้า ป้ามาได้ไงคะเนี่ย
แหม นี่เด็กบ้าเนี่ยแกไม่ไปหาฉันเลยฉันก็ต้องมาหาแกที่นี่ละสิ
พี่นิดนั่งสิ
แหมยายฟ้าแกเนี่ยสบายจริงๆเลยนะนั่งกินมันนั่งกินสละปล่อยให้หลานฉันทำงานบ้านอยู่คนเดียว
นี่พี่นิด ฉันอายุเยอะแล้วนะจะต้องมานั่งทำเองไหมอะ
ป้าคะ ป้าดื่มน้ำก่อนค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
แล้วที่บ้านเป็นไงบ้างคะป้า เรียบร้อยเหมือนเดิมไหม แล้วลุงล่ะคะป้า เขาไม่มาด้วยเหรอ
ลุงเหรอลูกลุงยุ่งอยู่ที่บริษัทนะลูกงานเยอะมากเลยนะและป้าก็ผ่านมาทางเนี้ยป้าก็เลยเข้ามาหาตองและตองสบายดีไหมลูก
ต้องสบายดีค่ะป้า ป้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ
เออตองทำไมตองผอมลงสักขนาดนี้ล่ะลูกแล้วดูมือไม้แกสิอยากก้างไปหมดเลย
โอ้โหพี่นิด คนบ้านนอกมันก็เป็นแบบนี้แหละเนี่ยฉันเองก็เป็น
ว่าแล้วเชียวหน้ามันสักขนาดเนี้ยคงทำงานบ้านเยอะสินะ
อากาศมันร้อนนะคะป้า ตองไม่ได้เช็ดหน้าหน้ามันก็เลยมันๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้ามาก็ดีเหมือนกันนะคะ จริงๆตองเก็บพริกจากในสวนน่ะมาตากเอาไว้เต็มเลย ตองว่าจะทำพริกแห้งอะค่ะ เดี๋ยวป้ากลับเนี่ยตองให้ป้าเอาพริกกลับไปด้วยนะคะ
แหม หลานสาวป้าเนี่ยเอาใจเก่งตลอดเลยนะลูก
อ๋อตองอากาศมันร้อนอยู่ลูกจะรีบไปเก็บทำไมพาป้ากินข้าวกินน้ำเสร็จนู่นเย็นๆค่อยไปเก็บ
จริงด้วยค่ะป้า งั้นป้าพักผ่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยตองพาไปเก็บค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นก็เอาแบบนี้นะตองกับป้านิดอ่ะก็นั่งพักผ่อนตามสบายหาอะไรให้ป้านิดกินก่อนเดี๋ยวยังไงแม่กลับนะ นิดตามสบายนะ แหมคิดจะมาพริกฉันเหรอ
โอ้ แม่มาทำอะไรคะ
ตองออกมาทำไมเมื่อกี้แม่ก็บอกว่าอากาศมันร้อนไม่พาป้านั่งพักผ่อนออกมาทำไมกัน
พอดีป้าเขามีธุระต่ออะค่ะ ก็เลยต้องกลับแล้ว ตองก็เลยพาป้าเขามาเก็บพริกเลยอะ แล้วแม่มาทำอะไรตรงนี้คะ
อ๋อ พอดีแม่เพิ่งนึกได้ว่าพี่สาวแม่นะเขาชอบกินพริกในตองแม่ก็เลยกะว่าจะส่งไปให้เขาอะ
แต่เมื่อวันก่อนแม่เพิ่งส่งไปให้เขาต้องเยอะไม่ใช่เหรอคะ
ยายตอง แกไม่รู้เลยเหรอว่าแม่ผัวของแกกลัวพริกเนี่ยมันจะตกมาถึงมือป้าเลยออกมารีบเก็บแหม ทำเป็นคนใจดีบอกให้แกพาฉันไปนั่งพักผ่อนอยู่ในบ้านที่แท้แกมาแอบเก็บพริกนี่เอง
แล้วมันยังไงอะพริกในบ้านฉันฉันจะเก็บเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ปะล่ะ
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะฉันกับตองอ่ะจะได้ไม่ต้องออกมาเก็บเองเอามานี่เลย
เฮ้ย
โหพริกสวยจังเลยทั้งอวบทั้งอ่านเลยนะอย่างนี้คงเผ็ดน่าดูเลยเฮ้ยฉันชอบมากเลยนะ
พี่นิดจะมาแย่งของฉันทำไมอยากได้ก็ไปเก็บเองสินี่ตอง แกปล่อยให้ป้าแกมาแย่งแม่แบบนี้ได้ยังไง
ป้าคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพริกเนี้ยให้แม่เขาไปเถอะค่ะเดี๋ยวตองตากให้อีกเมื่อไหร่ตองส่งไปให้ป้านะคะ
อีตองแกนี่มันโง่จริงๆเลยยอมให้มันมารังแกอยู่ได้ พริกเนี่ยฉันจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ <laughs> แต่วันเนี้ยฉันจะจัดการแม่ผัวของแกให้ถึงที่สุดเลย
อ๋อสองคนนี่จะลุมรังแกฉันงั้นเหรอได้ ฉันจะไปฟ้องตาน็อตเดี๋ยวนี้แหละ น็อต
แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
แกต้องช่วยแม่นะยีตองกับป้าเขาสองคนอะรวมหัวรังแกแม่น็อตแกต้องช่วยแม่นะ
นี่ป้าตองมาด้วยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิพอมาถึงก็จะเอาพริกบ้านเราอะแล้วแม่ก็บอกว่าพี่สาวแม่นะเขาอยากกินพริกแม่จะส่งไปให้เขาแต่เขาก็เล้าหรือจะเอากลับบ้านนะน็อตไม่รู้แหละแกต้องพริกคืนมาให้แม่ได้นะน็อต
แม่ครับเรื่องแค่นี้เองเรื่องแค่พริกอะ มันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยครับแค่ป้าตองเขาจะเอาไปเนี่ย
ไม่ได้นะน็อตแม่ไม่ยอมให้ใครมาเอาของแม่ไปหรอกเขาเป็นคนนอกอ่ะไม่รู้แหละแกต้องเอาคืนให้แม่
แม่ครับมันดีแล้วนะครับที่เราได้ยินกันแค่นี้ถ้าคนอื่นเขาได้ยินเข้าเนี่ยเขาจะเอาไปนินทาได้นะครับส่วนป้าของตองเนี่ยแค่จะเอาพริกแห้งไปเองมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ไม่ได้น็อตแม่ไม่ยอมอ่ะไม่รู้แหละยังไงก็ต้องคืนให้แม่
แม่ครับ มันก็แค่ป้าของตองเนี่ยจะเอาพริกแห้งไปนิดเดียวเอง ผมว่ามันไม่เป็นอะไรเลยครับแม่ผมว่าแม่กลับบ้านไปก่อนนะครับผมมีงานต้องทำต่อครับ
ไม่ต้องอธิบายหรอกตาน็อตฉันมาที่เนี่ยไม่ใช่เพื่อมาเรื่องพริกแห้งหรอกนะฉันได้ข่าวมาว่าตองอยู่ที่เนี่ยไม่สบายเลยฉันก็เลยจะมาดูให้แน่ใจ
หมายความว่ายังไงยายตองฮะฉันดูแลแกไม่ดีตรงไหนฮะอย่าบอกนะว่าแกเอาป้าแกมาเอาคืนฉันเนี่ยแกมีเจตนายังไงแน่ฮะ
นี่ฟ้าแกหยุดพูดเถอะถ้าแกไม่อยากให้ใครรู้แกก็อย่าทำอะไรไว้ ตองเป็นเด็กดีตองไม่ชอบพูดมาก ฉันจะบอกไว้เลยนะฉันไม่มีทางให้ใครมารังแกหลานสาวของฉันได้หรอกนี่ตาน็อตฉันจะบอกไว้ก่อนเลยนะฉันให้หลานสาวฉันมาแต่งงานกับแกเพื่อให้อยู่กินกันอย่างมีความสุขไม่ใช่ให้แม่ผัวแบบเนี้ยมารังแกหลานสาวฉันจำไว้เลยนะ
นี่ไม่ต้องมาสอนลูกฉันหรอกนะ
ป้าครับ ผมสัญญาครับต่อไปเนี้ยผมจะไม่ยอมให้ใครมารังแกตองได้อีกแล้วครับ
ป้าคะ พี่หน่อยเขาดูแลตองดีจริงๆนะคะ
ฉันรู้ว่าตาน็อตดีกับแกไม่อย่างนั้นน่ะฉันไม่พูดขนาดนี้หรอกแต่ป้าจะบอกแกไว้นะถ้ามีอะไรถูกใจหรือไม่สบายใจบ้านป้าก็เหมือนบ้านของแกแกไม่ต้องอดทนนะ
ค่ะป้าตองจะจำเอาไว้ค่ะ
นี่ยายฟ้าแกไม่ต้องถือสาฉันนะฉันเป็นคนพูดตรงๆฉันไม่ได้มีเจตนาอะไรงั้นฉันไปก่อนนะ
พี่นิดจริงๆฉันก็ไม่มีอะไรหรอก ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ
ป้าครับ ไหนๆป้าก็มาแล้วทั้งทีอ่ะอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะครับ
ไม่หรอกวันนี้ฉันมีงานรอที่บ้านอีกเยอะเลยฉันจะต้องรีบกลับ
ไหนๆก็มาแล้วก็เอาพริกแห้งน่ะติดมือกลับไปด้วยสิพี่นิด
ตองลูก ป้าจะให้เงินตองติดตัวไว้สักห้าพันนะลูกตองเก็บไว้นะ
ป้าจะให้ตองทำไมอะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเก็บไว้เถอะ ถือว่าเป็นค่าพริกละกัน
นี่ยายตองป้าเขาให้น่ะเราก็เก็บไปเถอะ
ป้าคะเงินเนี่ยตองรับไว้ไม่ได้หรอกนะคะพริกพวกเนี้ยมันก็มาจากสวนเราเองทั้งนั้นน่ะ เงินเนี่ยตองรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะป้าเก็บเอาไว้เถอะ
ตองแกเป็นลูกน้องสาวของฉันก็เหมือนลูกสาวฉันเหมือนกันขอแค่แกอยู่กับตาน็อตมีความสุขฉันก็พอใจแล้ว อ่ะนั่นเดี๋ยวป้ากลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะ
ก็เดินทางดีๆนะพี่
ป้าคะ งั้นป้าเอาพริกกลับไปด้วยสิคะถือว่าเป็นของฝากจากบ้านเราค่ะ
อืม ก็ได้
สวัสดีค่ะป้า
ป้าไปก่อนนะ
ครอบครัวเดียวกันก็เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราไม่ควรคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้